สวัสดีนะคะ ความคืบหน้าของบ้านยายเตี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ตอนนี้บ้านยายเตี้ยได้ไป 60% แล้ว ได้เหล็กถักได้เสาครบแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการขึ้นแปมุงหลังคานะคะ กราบขอบพระคุณพ่อ FC แม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เมตตาเสมอมา เมตตาให้ยายเตี้ยได้มีบ้านนะคะ ได้มีที่หลบแดดหลบฝน กราบขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บุญกุศลที่ท่านทำกับครอบครัวยายเตี้ยเท่าไหร่ บุญกุศลส่วนนั้นขอให้ย้อนกลับคืนสู่ครอบครัวของท่านนะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านล้านเท่าเลยค่ะ